สวัสดีครับทุกคนผมพี่พี Singleplayer นะครับตอนนี้อยู่ game ตัดไม้นะทุกคนเรามาเล่น game ชิวๆบ้างดีกว่าหลังจากที่เราเล่น game แบบว่าเออแบบแนวแบบ Farm Tycoon มาเยอะแล้วนะมาเล่น game แบบตัดไม้บ้างดีกว่านะครับก็โอ้โหตัดไม้หาแล้วมันมีแบบยักษ์กายสิทธิ์อะไรเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ game นี้กดเล่นโอ้ทุกคนดูดิป่าเต็มไปหมดเลยอ๋อเราก็ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆเหรอแล้วไงต่ออ๋อเฮ้ยเหมือน game ตัดหญ้าครับทุกคนแต่นี่เปลี่ยนเป็นต้นไม้แทนนะครับเราก็ต้องรวบรวมกล่องมาอ๋อเข้าใจเข้าใจอย่างนี้เราสามารถสู้กับคนอื่นได้ไหมเนี่ยนี่ไงเราก็ต้องไล่เก็บไปนะผมนี่เลยตัดไม้ไปเรื่อยๆครับเฮ้ยเฮ้ยแต่ผมชอบแบบธีมตัดไม้มากกว่าธีมตัดหญ้านะรู้สึกว่ามันร่มรื่นกว่านะครับอ่าแล้วเราต้องเล่นตามเขาก่อนไปแล้วกันเปิดมาปุ๊บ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 เฮ้ยน่าจะเป็น game ค่ายเดียวกันแน่ๆเลยทุกคนแต่แค่เปลี่ยนเป็นธีมตัดไม้เพราะว่าคือเขาใช้แบบว่าอะไรนะเป็นเหมือนของคล้ายๆกันเลยนะอันนี้กล่องอะไรเราต้องต้องต้องกดชอบ game ก่อนเข้าร่วมกลุ่มไม่เอาแล้วกันโอเคไม่เอาแล้วฮะไม่เอาทำไมกดออกไม่ได้เนี่ยจะไม่เอาไงโอเคเมื่อกี้กดออกได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาตัดไม้เพิ่มดีกว่าทุกคนหาของเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนอาวุธกันนะครับก็มีความเร็ว speed คูณสองด้วยเลยเนี่ยแต่เราต้องใช้แปด Robux ในการซื้อซึ่งผมไม่มี Robux ผมคิดว่าน่าจะเป็นไม่ใช่ถาวรนะครับทุกคนเป็นแค่แบบว่าซื้อแป๊บนึงแล้วก็จะหายไปอะไรอย่างงี้เพราะงั้นเราไม่ซื้อดีกว่าอ่าอันนี้ต้องยิ่ง up level ไปเยอะๆก็จะยิ่งตัดไม้เก่งๆได้มากขึ้นนะครับถ้าเกิดต้นไม้ต้นไหนที่เราตัดไม่ได้ก็คืออาวุธเรายังไม่เก่งพอแล้วก็เลเวลยังไม่พอนะฮะโอ้ตรงนู้นคนเต็มเลยทุกคนดูดิโอ้ดูฮะเฮ้ยเจอกล่องเจอกล่องเฮ้ยกล่องสายฟ้าปึ้งเปิดฮะผมเฮ้ยกล่องระดับห้าเราหยุดวิ่งก่อนแล้วกันเราเปิดก่อนเปิดเลยปึ๊บปึ๊บถูกปิดกั้นเอ้าต้องปลดล็อกอีกเหรอเนี่ยต้องการเลเวลห้าโอ้โห game คือ game แบบต้องปลดล็อกอันนี้ด้วยนะตามเลเวลด้วยนะครับทุกคนอ่าแล้วงั้นเรามาทำอาวุธแล้วกันอาวุธเรามีอะไรบ้างเราใช้เป็นอันนี้เป็นมีดนะฮะสวมใส่สวมใส่แล้วนี่มีดอันจิ๋วมาแล้วไปกันเลยอุ้ยแต่นี้คือเท่มากเลยอยากได้อ่ะคือคืออยากได้มากเลยเนี่ยยี่สิบเก้า Robux เองนะทุกคนราคาคือถูกมากไอ้เราก็สามารถเก็บของกล่องตัวนี้ได้แล้วปึ๊บเปิดเลยเปิดอู้ได้อันยักษ์นะทุกคนเป็นเหมือนหอกยักษ์นะครับมานี่เราได้หอกยักษ์มาแล้วโอ้โหโคตรเท่ไปเลยฮะไปตัดกันดีกว่ามีหอกยักษ์มาตัดไม้โอ้โหคนนู้นคนนู้นเคียวอะไรวะน่ะโคตรอันอันเบลเลอร์โอเคมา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 หอกผมจิ้มมันอ๋อหอกอันนี้จิ้มเป็นระยะตรงนะครับผมจิ้มเป็นทางตรงนะฮะโอเคเราสามารถไปฆ่าผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยเท่าที่จำได้นะผมเคยเล่นอยู่นะครับแต่เป็นของแบบตัดหญ้านะครับโอเคลกมากลกมากมาฉันจะช่วยทำลายต้นไม้ให้เองนะทุกคนทุกคนจะได้เดินง่ายๆหน่อยตัดให้หมดเลยนี่แน่จิ้มตูดจิ้มตูดเอ้ยไม่เจอกล่องเลยอ่ะเฮ้ยผมว่ามันใช้ยากนะเนี่ยไอ้หอกเนี้ยแบบดูดิมันแบบมันแทงไปด้านหน้าแล้วมันแบบไม่ค่อยโดนต้นไม้เท่าไหร่อ่ะมันไม่ค่อยโดนต้นไม้เท่าไหร่เลยนะคือแบบยากอยู่นะเนี่ยใช้ยากใช้ยากแต่ก็โอเคอยู่ ตัดต้นไม้ใหญ่ได้ไหม ดูซิ อ่า ตัดได้อยู่ครับ ตัดได้อยู่ อืม นี่ฮะ แต่ตัดได้ช้านะครับ เพราะงั้นเราต้องตัดต้นไม้เล็กไปก่อนนะตอนนี้ แซมแซมไปก่อน โจะโจะเดี๋ยวไปหาคนอื่นดีกว่า เฮ้ย ตรงนู้นมีกล่องเยอะเลยทุกคนดูดิ อยากเข้าไปอ่ะอุ้ยนี่ไงกล่องเต็มเลย เก็บกล่องครับ เก็บกล่องครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัดรัวๆครับ โห ด้านหน้ามีกล่องเยอะเลยนะตรงนั้น เฮ้ย ถ้าเกิดเราไม่เห็น map อย่างนี้เราเก็บกล่องได้สบายทุกคน เราสามารถแบบว่าดูได้นะว่าตรงไหนมีกล่อง นั่นไงตรงนั้นมีกล่อง ผมจะอ้อมไปทางนั้นนะฮะ ไปกันเลย จึ๊บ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  ตรงนู้นมีกล่องอยู่ เป็นกล่องทองคำ เพราะงั้นเราจะไปตรงนั้นกัน โอเคหุ้ยกล่องเต็มเลยเว้ย ไปกันเลยครับ นี่ผมกดตัว E รัวๆเลยนะฮะ ไม่รู้ในมือถือต้องกดยังไงนะ แต่ในคอมคือกดตัว E นะครับ ในกล่องระดับสามมาแล้ว เราต้องแปลงร่างเป็นระดับสามก่อนถึงจะได้มา นี่ในกล่องเพิ่มอีกหนึ่งกล่องนะฮะ โอเค แล้วถ้าเกิดเรา level up เราก็จะได้กล่องด้วยนะครับผม ไม่ต้องไปหาตามแบบอย่างเดียวด้วยนะ ก็จะมีความหลากหลายมากกว่านะฮะ คนเล่นเยอะอยู่นะ ผมเห็นคนเล่นเป็นหมื่นคนเลยนะครับ คือมากกว่า map เอ่อตัดหญ้าเยอะเลยนะ แค่เปลี่ยนธีมไม่เฉยเป็นตัดต้นไม้แทนเนี่ย คนก็เล่นเยอะขึ้น แต่ผมว่ามันก็ปกติแหละ เพราะว่าตัดต้นไม้มันรู้สึกแบบมันได้ feel มากกว่านะ ตัดหญ้า ตัดต้นไม้มันสะใจกว่าดูดิ ปุ๊บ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 เลย อีกหน่อยอาจจะมีแบบว่าเป็นกอซิลล่าหรือเปล่า <laughs> ตัดตัดเขาเรียกอะไรนะ ตัดตัดตึก เก็บไปปุ๊บปุ๊บ อ่า ทำลายหมด โอ้นี่เจอกล่องอีกแล้วนะ เก็บเลย จิ๊บจิ๊บเป็นกล่องระดับห้า เราต้องเล่นถึงถึงระดับห้านะ ไม่งั้นเราจะเปิดไม่ได้นะทุกคน เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ บังคับเปิดนะครับ โอเค โจมตีป้ายโชโช ไล่แทง ไล่แทง นี่คือการแทงที่ทะลวงที่สุดแล้ว หอกของเรายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เราต้องหาของที่ดีกว่านี้นะฮะ ไม่เจอคนเลยทุกคน อ๋อ คนส่วนมากอยู่ตรงนู้นกันหมดแล้ว เขาอยู่ในในกันหมดแล้วทุกคน มีแต่ผมเนี่ยที่อยู่ด้านนอกอย่างเดียวนะเนี่ย เสียใจอ่ะ อย่าลืมฉันแล้วกันนะ รอก่อนเถอะ ตรงนู้นเหมือนจะมีคนด้วยนะครับ งั้นผมไปทางนู้นดีกว่า ผมจะไปจิ้มตูดคน อืม มาเลย มาฉันจิ้มตูดซะดีๆเอ้ย หรือว่าเข้าตรงนี้ดีไหม เข้าตรงนี้ดีกว่า มีกล่องด้วยนะทุกคนดูดิ ปึ๊บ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  เก็บกล่องก่อน อย่าบังได้ไหมต้นไม้ ฉันจะเก็บกล่อง โอเคได้แล้วนะฮะ อ่า จิ้มจิ้มจิ้ม หอกเราก็ damage แรงอยู่ โอเคอยู่ นี่ไงกล่องอยู่แล้ว เก็บมาให้หมดเลย ตอนนี้ระดับสามแล้วทุกคน แต่กล่องต้องการระดับสี่กับระดับห้านะครับ ซึ่ง โอ้โห จ้วงกันมันแน่ๆงานนี้ มา สีทนได้อยู่แล้ว เพื่อของเพื่อของ โอ้ยแหลกแหลกแหลก เอฟเฟกต์ก็โอเคนะทุกคนใช้ได้เลย ภาพก็สวยสวยดี สีสันจัดจ้าน พาสเทล เด็กๆชอบกันแน่นอน ปึ๊บปึ๊บ ตัดรัวๆครับ ปัง สลบ หอกผู้กล้า ฟันให้หมด ไม่เจอใครเลยอ่ะทุกคน นั่นไงตรงนั้นมีคนหรือเปล่าน่ะ ไม่มีคนเลยอ่ะ อยากฆ่าคนน่ะ ฉันอยากฆ่าคนเฮ้ย ตรงนี้เข้าไปด้านในได้ใช่ไหมเนี่ย ดูดิ เหมือนจะเข้าไปด้านในได้นะตรงนี้ นี่ไง โอ้ เราจะไปฆ่าคนกันนะ โอเค แต่อาวุธเราจะสู้ไหวไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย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  ฟันได้ไหมเนี่ย ฟันได้ไหมเนี่ย ฟันใครไม่ได้เลยทุกคนดูดิ อ๋อ เหมือนเหมือนจะเป็นเกมที่สู้กันไม่ได้นะครับผม จะต้องแบบเขาเรียกอะไรนะ ตัดไม้อย่างเดียวนะฮะ โอเค ไม่เหมือนอีกแบบหนึ่งที่เป็นตัดหญ้านะ ตัดหญ้ามันคือมัน มันต้องสู้กันนะครับ โหเขาตัดทีแบบโล่งโจ้งอ่ะดูดิ คือเขาตัดเวอร์จัดอ่ะ ตัดทีโล่งเลยอ่ะ ของผมยังระดับสามอยู่เลยทุกคน เศร้าว่ะ ไม่เป็นไรงั้นเราคงไม่ไปถึงระดับห้าเราเอาแค่ระดับระดับสี่พอแล้วกันนะ โอเค เปิดกล่องระดับสี่ให้ได้ก็พอแล้วเป็นกล่องบิ๊กยักษ์ บิ๊กยักษ์บิ๊กเบิ้ม ทำลายทำลายทำลายหุยต้นไม้นี้ทำลายได้แล้วได้ไวกว่าเดิมแล้วเนี่ย นี่กล่องอีกแล้วปุ๊บเก็บให้หมดเลย ของใหญ่ของของใหญ่ของแรงนะฮะ เราสามารถฟันต้นนี้ได้ไหมอ๋อไม่ได้ครับต้องเป็นระดับสองร้อยห้าสิบขึ้นไปก็คือ damage ต้องเยอะขนาดนั้นเลยนะ เรา damage แค่ห้าสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับผม ไม่แรงพอ โอเค จะได้แล้วใกล้จะได้แล้ว ตัด ตัด เย้นิดเดียวนิดเดียว โอเคครับไปกลับบ้านเลย ปึ้ง เปิดกล่องนะโอ้มาได้อะไรเอ่ยมาดูกัน เปิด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 กดรัวๆครับ โอ้โห ได้แต่ของกากๆนะ นี่เป็นกล่องธรรมดาไง อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยกล่องบิ๊กยักษ์มาแล้ว ปั้ง อันนี้เปิดไม่ได้ ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งสองกล่องเลยอ่ะ เสียดายอ่ะ มา ได้เป็นอะไรเนี่ย ได้เป็นค้อน ค้อนยักษ์ โอ้โห โอ้โห อันโคตรใหญ่อ่ะ ทุกคนดูดิ damage เท่าไหร่เนี่ย damage เยอะมากเลยนะ อันใหญ่มาก โอ้โห อันนี้มีดาบยักษ์ด้วย แต่ค้อนนี่แหละครับ ตึงสุดแล้ว มาดูกันดีกว่าเป็นยังไงค้อน โอ้โห ทุกคน ดูดิ ทุบทีเละหมดแน่ หมดทั้งสวนแน่ครับ ปัง ปัง เฮ้ย เฮ้ย ค้อนโหดว่ะทุกคน ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย อันใหญ่มาก ค้อน อันนี้ต้องเป็นพลังระดับสามถึงจะใช้ได้ ถึงจะเปิดกล่องได้ โอเค แล้วได้กล่องมาแล้วโหค้อนโคตรอันใหญ่ นี่คือจุดเริ่มต้นของความโหดเหี้ยมอำมหิตทำลายป่าไม้นะฮะ เรื่องทำลายป่าไว้ใจพี่พีนะ ทุบให้หมดเลย แปะ แปะ แต่เรายังไปเข้าไปด้านในไม่ได้นะ ยังระดับระดับไม่พอ ยังได้แค่ต้นไม้ระดับเขียวเฉยๆนะฮะ เราไม่สามารถทำลายต้นไม้ระดับสีฟ้าได้ น่าเสียใจนัก ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว โอเค ทำลายหมดครับ โป๊ะ โป๊ะ เกมก็มีประมาณนี้ทุกคน ถ้าเกิดทุกคนชอบแนวนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ก็มารีวิวเกมให้ดูนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นเกมที่โอเคเลยนะ ใช้ได้เลยนะครับ อาจจะแบบไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ เพราะมันฆ่าคนกันไม่ได้นะครับ แต่ก็สนุกดีนะ เล่นเพลินๆได้ครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าชอบกดไลค์ ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันจ้า